วันนี้ก็มาสอนเล่นตัวมิโก้ในเกม Brawl stars ในโหมดศึกชิงอัญมณี 5-5 นะครับแบบวิธีชนะแทบจะ 100% เลยนะครับวิธีนี้เดี๋ยวมาลองดูกันว่าทำยังไงนะ หลักๆนะครับตัวเราก็จะทำหน้าที่เป็นตัวเก็บเพชรอย่างเดียวนะไม่สู้เลยปล่อยให้เพื่อนเราสู้กันไปนะแล้วก็พอเราเก็บเพชรจนครบ10เนี่ยเราก็กระโดดหนีอย่างเดียวเลยครับ ผมใช้วิธีนี้ชนะแทบจะทุกครั้งเลยนะครับแทบยังไม่เคยแพ้ตั้งแต่ทำมา
Yeah, this is just a side gig.
ตัวเราก็จะกระโดดไปถึงเพชรก่อนคนอื่นเขานะ แต่แล้วเราก็หลบมานะให้เพื่อนไปสู้นะครับ เน้นเก็บเพชรนะครับตัวเรา เก็บเพชรอย่างเดียวเลยนะไม่ต้องสู้เลยนะให้เพื่อนเราสู้ให้นะ เดี๋ยวเราจะได้เปรียบตอนที่เราครบนะคอยดูนะครับ เนี่ยครบแล้วนะเดี๋ยวเราเอาอีกเพื่ออีกสักอันหนึ่งครับจะได้ ชัวร์
That's it. Enough monkeying around. Yeah.
นี่เพื่อเราเสี่ยงตายอยู่นะเรากระโดดหนีได้เลยนะยังไงชนะชัวร์ๆนะสูตรนี้ ใครที่แบบอยากลองเล่นมิโก้โหมดนะก็ไปลองใช้วิธีนี้กันดูนะครับชนะแน่นอนนะครับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ
Whoa, that was